เอาเลยครับผมนะฮะก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม KraProw กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ในอำเภอบ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรีเช่นเคยนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่นะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟนั่นเองนะครับผม แทน นะฮะก็ไม่บอกก็คงรู้นะครับว่าเป็นสถานีรถไฟนะครับ จะเล่นมุกอะไรเนี่ยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่2แล้วนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เดิมอำเภอบ้านโป่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมา ไล่ล่าหาโปเกช็อป PokeStop นะครับไม่ใช่โปเกช็อป PokeStop ที่มันเป็นเสาสีฟ้าๆนะครับผมถ้าใครเล่น Pokémon Go คงจะรู้ดีนะฮะสำหรับหลายๆคนที่แบบเพิ่งหัดเล่นก็คงจะเล่นยังเล่นไม่เป็นเดี๋ยวผมช่วยจะเป็นการสอนไปอีกทีแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามา เราไปหา PokeStop กันเลยดีกว่าครับไปเลย ตามมา นี่นะครับผมนะครับทางข้างหน้านี่นะครับจะมีเสาสีฟ้าอยู่1อันนะครับและข้างซ้ายมือก็จะมี1อันนะฮะวันนี้นะครับเราจะไปทั่วบ้านโป่งเลยนะครับเพื่อจะไปหา PokeStop นะครับไปหมุนกันไป spin เอาโปเกบอลผมจะหมดนะฮะโอเคไปลุยกันเลย อยู่ถึง PokeStop เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดินมาไม่กี่ก้าวนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับผมเรากดคลิกเข้าไปนะฮะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ปึ๊บพอเราหมุนแค่นี้นะครับเราก็จะได้โปเกบอลมานะครับผม นะฮะ สุดยอดผมขออธิบายอย่างหนึ่งก่อนนะครับนะฮะก็ใน PokeStop เนี่ยที่จริงมันจะเป็นเสาสีฟ้าอย่างเดียวนะครับแต่ในที่ที่เห็นตอนนี้นี่มันจะมีซากุระ โปรยอยู่ด้วยนะครับไอ้ที่มีซากุระโปรยอยู่ด้วยเนี่ยมันคือหว่านนั่นเองครับคือคนไทยเรียกกันว่าหว่านนะฮะคือมันหว่านได้อะไรบ้างก็คือพอมันเป็นซากุระโปรยมาอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้โปเกมอนที่อยู่ละแวกนี้นะครับเข้ามาหาเรานั่นเองเข้ามาหาที่เสาอันนี้นะครับเราก็ทำให้เราเนี่ยจับโปเกมอนได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่ใช่จับโปเกมอนได้ขึ้นแต่คือโปเกมอนจะเดินมาหาเราเองใช่ไหมทำนองนั้นนะครับโอเคไปเราไปอีกจุดหนึ่งกันเลยดีกว่าครับอะไร
ถั่วเกิน อือ
โอเคครับผมนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะก็จะ มีคนมาเล่นโปเกมอนกันมากมายเลยนะครับโอเคถ่ายหน่อยครับ นะครับเยอะแยะมากมายครับมาเล่นโปเกมอนที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับผมนะฮะ โอเคครับ ไปครับ นู่นโคตรเยอะพูดเลยปกติไม่มีนะเนี่ย
ไปเร็ว
กันกันนี่กันนี่กัน
ครับทางนู้นก็มีนะครับ มาใหม่ก็มีนะฮะเริ่มมาก็มีนะครับมาเพื่อมาจับโปเกมอนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการโปรยซากุระอยู่นั่นเองนะครับคือไอการโปรยซากุระเนี่ยนะมันใช้ได้หลายคนนั่นเองนะครับก็คือสมมุติเราโปรยเสานี้ก็จะมีโปเกมอนเทรนเนอร์หลายคนเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะมาจับโปเกมอนที่นี่นะครับก็จะมีคนมาเรื่อยๆนะฮะ นะครับ
เจอดาวเจอดาว
ครับ
ไปไหนอ่ะ มองดิ
นี่ครับผม สถานที่ต่อไปนะครับของเราก็คือวงเวียนช้างนั่นเองนะครับวงเวียนช้างบ้านโป่งนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นจุดสปินจุดที่2ของเรานะครับไปเลยครับต้องเดินข้ามถนนด้วยมาน้อง ไปเดินข้ามถนน
ฮะฮะฮะ
นะครับผมโอ้ my god นะครับพอเรามาตรงนี้นะครับก็มีคนโปรยซากุระอยู่เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้จริงตรงนี้ไม่ใช่ที่คนเดินนะครับแต่เรามาเดินเล่นนะครับผมนะฮะแลดูเป็นคนบ้านิดนึง
คนไม่เต็มอ่ะ
<laughs> คนไม่เต็มนะครับโอเคตรงนี้มีปลาดาวด้วยถือว่าเป็นปลาดาวนี่ถือว่าเป็นโปเกมอนที่หายากตัวหนึ่งเลยนะโอ้CP เยอะซะด้วยครับ
เรียกว่าปลาตาเดียว
ปลาดาวเราจะใช้ Great Poké Ball ในการจับนะครับแล้วก็ Rest Berry ให้มันก่อนนะฮะ นะครับให้ Rest Berry ไปแล้วให้การให้ Rest Berry เนี่ยนะครับทำให้ โปเกมอนเนี่ยนะฮะทำให้ monster เนี่ยทำให้เราแบบจับมันง่ายขึ้นนะครับเย็ดเคนี่กูอยู่ใจกลางสามแยกเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับทำการจับนะครับ นะถือว่าโดนนะฮะจับได้ไม่ได้เข้าว่ากันอีกทีนะครับอีกที่ด้วย นะฮะ ก็ชา เรียบร้อยนะครับจับได้แล้วนะครับผม แม่สุดยอดจริงๆนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบรรยากาศหน่อยอ่ะถ่ายบรรยากาศหน่อย <laughs> อยู่สามแยกครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะอายพอสมควรนะฮะโอเคป่ะกลับ ไปครับ
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย
ตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า เพียงเวลาไม่ถึง5นาทีถึง10นาทีนะครับเราก็สามารถสปินได้อีกครั้งแล้วนะฮะเห็นไหมเนี่ย นะครับสปินได้อีกทีแล้วเนี่ยโคตรเร็วเลย เร็วจริงๆ เอาเป็นว่านะครับแค่ผมเดินวนไปวนมา2ที่นี้นะครับผมก็สามารถได้โปเกบอลมาฟาร์มเรื่อยๆแล้วนะครับผม สุดยอดเลยเฮ้ย ตรงนี้มีแมลงด้วยผีเสื้อ
จับสองตัวไม่ไหวแล้วเนี่ย
ผีเสื้อครับผีเสื้อ โอเคครับผม โอ้โหผีเสื้อ CP เห็นไหม CP 354เลยครับโคตรเยอะครับนะฮะต้องใช้ Rest Berry ก่อนนะครับ โอเคครับผมทำให้โปเกมอนมันรักเราก่อนนะฮะ แล้วเราก็ใช้ Great Poké Ball ในการจับมันเช่นเคย
ไม่ต้องใช้เลยเนี่ยจับเลยเนี่ย
โอ้โหดไอ้โหด หนึ่งสองปั๊บ ไหนแซบผมเป็นการฟุกนะฮะเมื่อกี้มันจะกระโดดหลบเรานะครับ โอ้ยยิงแตก มันแต่เอาหนีเลย มันหนีเราไปแล้วครับผมนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับโอเคครับจะสังเกตได้ว่าคนมาเล่นโปเกมอนกันเรื่อยๆเลยนะครับนะฮะ
นี่จับตัว 300 เลยนะ300เนี่ย 300เนี่ย
สุดยอดครับ มากันเรื่อยๆครับ
เนี่ย300อ่ะ
โอ้ยได้300เลยสุดยอด น้องเขาจับผีเสื้อได้ตัว300เลยอ่ะดูดิ สุดยอด
อะไรสั่นๆ
นะครับผมนะฮะ กระดีกระดากันใหญ่นะครับจับโปเกมอนเนี่ย จับโปเกมอนนะตีก็เขินเขินจุกไอ้ ไปเร็ว ไปเร็ว แกล้งเขาแกล้งเขา
เราเป็นคนดังไม่ต้องกลัว
ครับผมนะฮะก็สำหรับสถานีนี้ก็เป็นที่ที่ดีสำหรับการฟาร์มโปเกมอนนั่นเองนะครับก็นะฮะมาเรื่อยๆมาอีกแล้ว
พรุ่งนี้มาได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกนะครับมาฟาร์มโปเกมอนเรื่อยๆนะครับทุกๆคนก็จะมาเล่นโปเกมอนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่นี่ผมว่าที่จังหวัดอื่นคนจะคึกคักมากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะสยามกรุงเทพนะฮะรู้สึกว่าจะมีPokeStop เยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็ จะว่าไงดีล่ะก็จะแบบคนเยอะมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมว่าคงถึงเวลาแล้วนะครับเราเป็นคลิปสั้นๆนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากทำให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็บอกกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ซีโอ Game นี่เฮลเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม
กดไลค์เยอะๆนะ
สวัสดีครับมาจบคลิปหน่อยน้องลากล้องดิ บ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ ไอ้ตัวเองเอ้ยก็เอ้ยนั่นมันปิกาจูนี่นาเอ้ยเอ้ยไอ้เอาจะจับเอวกันด้วยไอ้ปิกาจูปิกาจูไอ้สไลด์เร็วสไลด์เร็วสไลด์เร็วปึ๊บได้แล้วได้แล้วเย้ เย้